สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาย้ายกระถางฮกหลงค่ะ บ้านเรานะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็จะมีใบก้ามปู ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็แกลบดำผสมลงไปนิดนึง แล้วก็มีดินค่ะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของบ้านเรานะคะ เราจะไม่ใช้มะพร้าวกากมะพร้าวนะคะ มันจะเป็นเชื้อรา มันจะขึ้นรา นี่คือฮกหลงค่ะ เราจะมาเปลี่ยนจากกระถาง 4 นิ้วเป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะ ลงกระถางใหม่เราก็จะแบบแค่เอาดินเก่าตรงออกบ้างแต่ไม่หมด เพราะว่าเราไม่ได้แยกหน่อแยกอะไร เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วเวลาใส่ลงไปแล้วไม่ต้องกดให้แน่นนะคะ กดแค่พออยู่ให้ต้นมันตั้งตรง อยู่ในลักษณะที่เหมาะสม ไม่ต้องกดให้แน่น เราจะทำให้โปร่งๆ เพื่อที่จะให้รากของต้นบอนของเรานั้น เดินดีเดินได้สะดวกค่ะ นี่เลย แล้วเราก็ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ นี่คือฮกหลงของเรา และก็เทคนิคต่อไปก็คือ แดดร้อยน้ำร้อยค่ะ แดดร้อยน้ำร้อยก็คือ ได้รับแดดเต็มที่แล้วก็มีน้ำ นี่เลย น้ำบ้านเราก็จะมีจอกแล้วก็แหน อยู่ข้างล่างนะคะ เพราะมันจะทำให้อุณหภูมิน้ำเย็น ไม่ร้อนถึงแม้จะได้แดด 100% นี่เลย ผ่านไป 15 วันค่ะ ฮกหลงของเราได้กัดสีสวยงาม สังเกตใบนะคะ ใบแรกๆที่มีอยู่ก็จะเหี่ยว แล้วก็ไปตามเวลาค่ะ นี่ใบแรกก็จะมีแบบเฉาบ้าง โดนแดดบ้าง แต่ใบใหม่ที่กัดมานี่คือ จะกัดสีสวย จะสวยงามทุกใบเลยค่ะ ที่กัดสี ได้แดดเต็มที่ นี่คือหลอดใหม่ที่แทงขึ้นมานะคะ มันก็จะกัดสีสวย ได้แดดเต็มที่ค่ะ ลำต้นก็แข็งแรงนะคะ สังเกตดูดีๆ โอ้โห มีหลอดใหม่ด้วยค่ะท่านผู้ชม ฮกหลงของเรามีเขี้ยวแทงขึ้นมาข้างๆหนึ่งเขี้ยว เดี๋ยวเราให้เขาโตเต็มที่แล้วเราก็จะมา พอเราย้ายกระถางอีกรอบหนึ่งแล้วเราค่อยจะมาแยกเขี้ยวนะคะ นี่ค่ะคือเทคนิคดีๆของบ้านเรานะคะสำหรับการเลี้ยงต้นบอนสีให้กัดสีสวยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ